มาดูตาเก็บขี้เหล็กค่ะ สูงสูงนู้นเดี๋ยวเอาไอ้เหรียญฟันลงเลยค่ะ ไม่ให้มันสูง สูงมันเอายาก คนแก่ขึ้นไม่ได้ ขึ้นเดี๋ยว ตก ตกมาลำบาก เปี้ยเป็นง่อย ไปอีก <laughs> หมดแล้วค่ะ ตาตัดหมดต้นเลย ต้นน้อยไปเลย ต้นเตี้ยไปเลยเห็นไหม <laughs> ไปกลับบ้านกันแล้วได้แล้ว ไปกลับบ้านแล้วค่ะ ตัดขี้เหล็กได้ตาได้กระตะกร้า ได้ตะกร้าขี้เหล็กออก เดินไม่ฟังเสียง <laughs> กลับบ้านแล้ว มาถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วก็มาลูดใส่หม้อเลย ขี้เหล็ก เดี๋ยวต้ม ต้มขายโลละสี่สิบบาทค่ะพ่อค้าเขารับซื้ออย่างนี้เนี่ย พ่อค้าแม่ค้าเขารับทั้งนั้นเนี่ย โลละสี่สิบบาท ที่ตลาดนะคะ